วงอะไรคะเนี่ย ไม่คำนะคะ ไม่ร้องเพลงค่ะ แต่ก็ได้รางวัลจาก เค บี เอส มาครองอีกแล้วนะคะอ่ะจริงๆค่ะ ไม่ได้โม้นะคะ Blackpink ค่ะ ได้รางวัล Girl Group of the Year นะคะ จาก เค บี เอส มาด้วยค่ะ เอ๊ะ แต่ก็คุ้นๆอยู่นะว่าหนก่อนค่ะ โรเซ่ไม่คาดเข็มขัดใน เอ็ม วี นะคะ ยังโดน เค บี เอส แบน เอ็ม วี ไม่ให้ฉายในช่องมาแล้วนะคะ เอามาปีนี้ค่ะ Blackpink ไม่คำนะคะ แต่ก็ได้รางวัล Girl Group of the Year มาครองค่ะ แถมยังให้รางวัลนะคะ Solo Artist of the Year ค่ะ กับโรเซ่มาอีกต่างหากด้วยนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ ก็รับรับไว้เนอะ แม้ว่ารางวัลค่ะจะเต็มห้องเต็มไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็คงจะมีมาอีกเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็เห็นน้องลิซ่าค่ะกับโรเซ่นะคะก็มีมาอัปเดต ไอ จี ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยเต้าลิสของเราค่ะ เธอมาขายของนะคะ ว่าแต่เติมของแล้วหรือยังคะพอเมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะเซตนี้นะคะ ที่น้องลิซ่าเป็นคนออกแบบเองค่ะ ก็ได้โซเอาเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ๆก็อยากได้เพิ่มอะเนาะคงจะต้องนะคะไปบอกให้แม็กค่ะมาเติมของไวๆเลยละค่ะ ส่วนทางด้านโรเซ่ค่ะ ก็มีการมาแกล้งนะคะพี่อลิสออกสื่อด้วยเหมือนกันนะคะ แบบว่า ไอ จี ใครคนนั้นรอดใช่ไหมคะน้องแชง โดยเธอค่ะมีการหยิบเอากีตาร์นะคะที่เป็นของขวัญค่ะจากจอห์นเมเยอร์มานะคะ มานั่งดีดเพลงชิลๆค่ะ ในบรรยากาศนะคะที่มีวิวด้านหลังค่ะ เป็นพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นค่ะว่า introducing my audience นะคะ ก็คือดูสิคะคุณผู้ชม ผู้ชมของฉันค่ะ ก็คือพี่อลิสค่ะกำลังหลับไปแล้วนั่นเองนะคะ โอ๊ยแกงค่ะแกงงานนี้ค่ะ แกล้งพี่อลิสออกสื่อเลยนะคะเนี่ยโรเซ่แหมร้ายไม่เบาเลยค่ะ ส่วนเธอค่ะก็มีการเล่นเพลงนะคะ Wire Fire ค่ะของ Cautious Clay เข้าไปด้วยนะคะ จนเจ้าตัวค่ะพอรู้นะว่าโรเซ่เอามาเล่นใช่ไหมก็มีการนะคะทวิตออกมานะคะแล้วก็บอกว่าเฮ้เฮ้นี่มันเพลงของฉันนะ ด้วยความดีใจใหญ่เลยค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วส่วนทางด้านเจนนี่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไปเที่ยวที่ไหนเหมือนกันนะ เห็นเธอมาอัปเดตรูปภาพลงใน ไอ จี นะคะ แต่ว่าไม่ได้ระบุสถานที่ค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่นะคะ ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยเนี่ยมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ จริงๆก็เป็นห่วงเธออยู่เหมือนกันเนาะ ก็รอฟังข่าวจากเธออยู่อะค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะของสาวๆ Blackpink นะคะ แล้วก็พวกเธอค่ะก็ได้รางวัลจาก เค บี เอส มาด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า